สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อยู่กับผมครับ MOBYDICK Channel ครับแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Dead by Daylight ครับใน EP ที่ 10 แล้วนะครับตอนนี้ก็ทำออกมา 10 ตอนแล้วนะครับถ้าเกิดก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผมจะ บอกวิธีแนวการเล่นว่ายังไง ให้มันชนะได้หรือว่าพวก perk ต่างๆนะครับว่ามันมีความสามารถอะไรนะครับ ตอนนี้ครับก็ มีเพื่อนๆขอให้รีวิวตัว Deja Vu กับ Dark Sense นะครับที่ว่าเป็น perk นะครับเดี๋ยววันนี้ครับผมก็จะมารีวิว perk ทั้ง2ตัวพร้อมกันเลยครับ เพราะว่าความสามารถมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูหน้าตา perk ทั้ง2ตัวนี้ก่อนครับว่ามันเป็นยังไงครับ นี่ครับก็เข้าห้องแต่งตัวแล้วเข้าที่ perk เหมือนเดิมครับ ก็ ตัวนี้จะเป็น Deja Vu นะครับเดี๋ยวผมอธิบายตามความเข้าใจของผมนะครับ Deja Vu เนี่ยก็คือเมื่อเริ่มเกมขึ้นมาครับเราจะเห็นคือ ตัวเนี้ยมันจะทำงานอัตโนมัตินะเมื่อเริ่มเกมพอเริ่มเกมปุ๊บเราจะเห็นออร่าของ Generator หรือว่าเครื่องปั่นไฟจำนวน2เครื่องนะครับเป็นระยะเวลา8วินาทีนะครับก็ของผมเนี่ยเป็นระดับ Very Rare นะครับก็ยังไม่ใช่ Ultra Rare ยังไม่ใช่ขั้นสุดนะครับถ้าเกิดใครมีขั้นสุดเนี่ยช่วยมาบอกหน่อยว่ามันต่างกันยังไงเพราะว่าผมหาข้อมูลไม่ได้จริงๆนะครับส่วนนี้ถ้าเกิดใครมีข้อมูลในส่วนของ Deja Vu ก็รบกวนมาคอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยแล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่เป็น ข้อความเพิ่มให้ ในกับวิดีโอคลิปนี้นะครับโอเคก็จะมี Deja Vu 1 อันนะครับที่ว่าเราจะเอาไป แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เพื่อนๆถามมาก็คือ Dark Sense Dark Sense เนี่ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อประตูทางออกมีพลังงาน ประตูทางออกจะมีพลังงานได้ก็คือเราต้องปั่นไฟให้ครบตามจำนวนที่ตัวเกมกำหนดในเกมนั้นๆนะครับก็โดยปกติถ้าเกิดเราเป็น Survivor 4 คนก็จะต้องปั่น 5 เครื่องนะครับเป็นปกติอยู่แล้วถ้าเกิดเราเข้าไป 3 คนก็ 4 เครื่องอะไรประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับก็ถ้าเกิดเราปั่นไฟครบตามจำนวนที่กำหนดแล้วก็ประตูทางออกมีพลังงานนะครับยังไม่ต้องเปิดนะครับคือพอมันมีพลังงานปุ๊บเราจะสามารถเห็นออร่าของ Killer เป็นเวลา 7 วินาทีนะครับแล้วก็ตัว Dark Sense เนี่ยผมเป็นระดับ Ultra Rare ละก็คือสูงสุดก็คือ 7 วินาทีเราจะเห็น ว่า Killer เนี่ยมันอยู่ตรงไหนอาจจะอยู่ประตูที่ 1 สมมติ Killer อยู่ประตูที่ 1 เราก็จะไม่ไปประตูที่ 1 เราก็วิ่งไปประตูที่ 2 เพื่อจะออกเพื่อจะได้หนี Killer ได้ทันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเอาไป 2 ตัวนี้ แล้วผมจะเอาอะไรเพิ่มไปดีวะ เอานิมิต ตัวนิมิตไปละกันครับ perk นิมิต แล้วก็วิ่งไว sprint นะครับ โอเคผมจะเอาไป4ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะเอา item ไปด้วยเพื่อจะได้ซ่อม generator ได้ไวขึ้นเพื่อจะได้เห็นตัว Dark Sense นะครับ ผมจะเอากล่องเครื่องมือไปครับกล่องเครื่องมือ Toolbox ตัวนี้จะทำให้เราสามารถปั่นเครื่องปั่นไฟได้ไวขึ้นนะครับซ่อมเครื่องปั่นไฟได้ไวขึ้น แล้วผมเอา add-on ไปด้วยดีกว่า แน่ผมมี add-on มานำเสนอถือว่าแถมไปเลยแล้วกันสำหรับ EP ที่ 10 นี้นะครับ ก็ ผมจะเอากล่องเครื่องมือมา1อันแล้วก็จะเอา add-on เป็นตัวนี้ครับ Brand New Part Brand New Part เนี่ยความสามารถของมันนะครับผมบอกความสามารถมันเลยแล้วกันความสามารถของมันก็คือเมื่อเรากดคลิกขวาไม่ต้องรอให้หลอดเต็มนะครับ กดคลิกขวาปุ๊บกด Space Bar Generator เครื่องนั้นจะเสร็จทันทีเลย นี่คือข้อดีของมันนะครับ แล้วก็ผมจะเอาไอ้ตัวนี้ไปละกันเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะซ่อมไวขึ้นนะครับซ่อม generator ได้ไวขึ้นโอเคเอาไป2ตัวนี้ครับ แล้วก็น่าจะประมาณนี้ไม่ว่า โอเคประมาณนี้ครับ Offering ก็ไม่เอาไปช่างมันครับ ก็จะมี Deja Vu นะครับที่เป็น perk มี Dark Sense มี permonition นะครับแล้วก็มี Sprint นะครับ perk 4ตัวเราเอาไปแล้วก็เราเอา item ไปก็คือ Toolbox พร้อมกับ Add-on 2ตัว โอเคไม่ต้องเสียเวลาลุยกันเลยดีกว่าครับ โอเคมาแล้วครับตอนนี้เราอยู่กันในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยู่กัน3คนนะครับตอนนี้ นี่ครับเห็นไหมครับเดจาวูจะทำงานครับเห็นเครื่องปั่นไฟสีชมพูชมพูไหมครับซ้ายกับขวานะครับ2เครื่องเป็นเวลา8วินาทีนะครับ โอเคตอนนี้มันหมด8วินาทีแล้วมันก็จะหายไปนะครับ อันนี้ก็คือความสามารถของเจ้า perk Deja Vu นะครับก็ถามว่ามีความสามารถอื่นไหมมันก็มีแค่นี้ครับ คือ เห็นเครื่องปั่นไฟล่วงหน้านิดหน่อยครับ โอ้ยมาแล้วตัวเลื่อยครับตัวเลื่อย เดี๋ยวหัวใจเต้นเดี๋ยวให้แม่งไปก่อน ใจเย็นครับรอบนี้ก็จะรีวิวตัว Dark Sense เนี่ยคือต้องปั่นเครื่องปั่นไฟให้ครบนะครับ4เครื่องเพราะว่าตอนนี้ มันมีเพื่อนหลุดไปคนหนึ่งเหลือกันแค่3คนนะครับก็ปั่นแค่4เครื่องเฮ้ยผีอยู่ข้างหน้าคนเว้ย ตกใจนึกว่าผี ไปครับไปครับ ก็วันนี้ ผมจะอย่างที่อยู่ข้างหน้าผมจะรีวิว perk 2ตัวนะครับก็คือ Deja Vu 1ตัวแล้วก็จะเป็น Dark Sense อีก1ตัว ช่วยก่อนพี่ฟ้า ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน เกามาช่วยแวว เอาให้เสร็จเลย สองเครื่องแล้วครับ ไอ้กล่องเครื่องมือเนี่ยที่ผมเอามาพร้อมกับ add-on นะครับ ก็เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้า เดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อน ไม่ดีไม่ดี เพราะว่าผมไม่ได้ รอบนี้ผมเอา perk รีวิวมา2ตัวไง ไอตัวอะดรีนาลีนกับตัวแมวผมไม่ได้เอามา ผมก็ต้องระวังเป็นพิเศษครับรอบนี้ โอ้นู่นอยู่นู่นอยู่ไกลๆไปครับ <coughs> อยู่ไกลครับ อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ <laughs> เพราะว่าเรามี ตัวนิมิต1อัน แล้วก็สปิน1อันนะครับ เอาเครื่องนี้แล้วกัน โอเค มาพูดถึงเรื่องกล่องเครื่องมือที่ผมเอามาต่อครับ มาใกล้อีกแล้วอ่ะ ก็จริงๆ อันนี้คือ skill check นะครับ ก็คือเช็คปกติ โอเค จะหมด กล่องเครื่องมือจะหมด เดี๋ยวปั่นแบบธรรมดา ซ่อมแบบธรรมดาก่อนครับ กล่องเครื่องมือเนี่ย ที่ผมเอามาพร้อม add-on ตัวที่ผมบอกครับ ที่ว่าเป็นกลมๆสีชมพูนะครับ ก็คือถ้าเกิดผมกดคลิกขวาที่เครื่อง generator นะครับ เครื่องปั่นไฟนะครับ กดคลิกขวาปุ๊บ แล้วผมกด space bar เลยครับ เครื่องมันจะซ่อมเสร็จทันทีครับ อันนี้ก็คือ ข้อดีของ add-on ตัวนี้นะครับ อยู่ไหนวะ โอ้อยู่นั่นเอง เหมือนมันจะไล่เพื่อนเราอยู่ครับ เหลืออีก2เครื่องครับ โอเค ถ้าเกิดมาคุยเรื่อง Dark Sense กันต่อครับ Dark Sense เนี่ย โอ้ยมันยังวิ่งอยู่รอบๆอ่ะ Dark Sense เนี่ยพอ ปั่นเครื่องปั่นไฟครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับ พอครบแล้วเราก็จะเห็นตำแหน่งออร่าของ Killer นะครับ ว่าอยู่ตรงไหน ก็ถ้าเกิดสมมติว่ามันอยู่ซ้ายครับ เราก็ไปขวาครับ อย่าไปอยู่ใกล้มันครับ เดี๋ยวมันเฉาะเอาครับ แล้วนี่เป็นตัวเลื่อยด้วยครับ โอ้ย เสียวว่ะ เสียวว่ะ ผมพลาดอีกแล้วครับ sorry ครับ ยังไงต้องปั่นเครื่องให้ครบครับ เดี๋ยวเอาเครื่องนี้เสร็จก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปเจอเครื่องว่างๆ ก็เดี๋ยวเราใช้ ตัว กล่องเครื่องมือกับ add-on ของเราเลยนะครับ คลิกขวาแล้วก็ space bar เลยก็เสร็จเลย มาวะ มาวะ มันมาวะ นิ่งๆครับ นิ่งๆก่อนครับ นิ่งๆครับ ใจเย็นครับ โอเค อยู่ไหนวะ เดี๋ยวผมหาก่อน น่าอยู่แถวเนี้ย เดี๋ยวนะ เพราะว่า perk ที่ใช้งานได้จริงๆอะพวกแมวพวกอะไรผมไม่ได้เอามาไง มันอยู่ข้างหน้า โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไปทางนี้แล้วกันครับ มันน่าจะไม่เห็น โอเคพ้นแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปซ่อม generator อีกเครื่องนึงนะครับ เพื่อจะได้ เห็นความสามารถของ Dark Sense นะครับ ว่าผีมันจะอยู่ตรงไหนนะครับ เครื่องอยู่ไหน ไม่เห็นเครื่องเลยครับ เครื่องหายไปไหนหมดวะ เดี๋ยวผมหาเครื่องให้ได้ก่อน แป๊บหนึ่งครับ ในนี้มีไหม ในนี้ก็ไม่มี นั่นไงครับ ข้างหน้า ข้างหน้า แล้วก็เดี๋ยวเราจะหันไปออร่าของผีจะเป็นแดงๆนะครับ นี่ครับ เสร็จเลย นั่นครับ ผีอยู่ข้างหน้า เห็นไหมครับ แดงๆวิ่งอยู่ โอเค นะครับ เห็นไหมครับ แดงๆข้างหน้า โอเค ไปครับ หาของก่อน <laughs> โลภครับ โลภ โลภ ส่วนเทคนิคของกล่องนะครับ กล่องเครื่องมือกับ add-on นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่ากล่องเครื่องมือเต็ม หมายถึงว่าเรายังไม่ได้ใช้เลยนะครับ กล่องเครื่องมือมันเต็มเนี่ย แล้วเรา กดใช้ กดคลิกขวานิดนึง แล้วเราก็กด space bar เลยเนี่ย เราก็จะเสียกล่องเครื่องมือเต็มๆนั้นไปเลยนะครับ ก็แนะนำว่า ให้ใช้กล่องเครื่องมือให้มันเหลือน้อยๆก่อนนะครับ แล้วก็เหลือสักจิ๊ดเดียวครับ เหลือจิ๊ดเดียวแล้วก็ค่อยไปปั่นเครื่องอื่นนะครับ ไม่ใช่เครื่องเดิมนะ ไปปั่นเครื่องอื่น แล้วก็กด space bar เครื่องมันก็จะเสร็จเลยเหมือนในคลิปเมื่อสักครู่ที่ผมทำเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าเกิดใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูนะครับ โอ้ยเพื่อนโดนว่ะ ช่วยดีเปล่าวะ ก็เอาเป็นว่าผมรีวิว ให้ดูเรียบร้อยนะครับ ทั้งเดจาวูที่เพื่อนๆขอมาแล้วก็ Dark Sense ด้วยนะครับ จะช่วยได้ไหมอ่ะ อยู่ไหนวะ วิ่งก่อน ซุ่มก่อน นั่นไงแขวนละ เดี๋ยวจะลองย่องไปนะครับ ช่วยได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ถ้าช่วยไม่ได้ก็คือผมก็ออกประตูเลยนะ เพราะว่าวันนี้ก็อย่างที่บอกครับ โอ้ยมันน่าดูดิ มันเย่อเลื่อยไฟฟ้าอยู่นั่นน่ะ จะไปช่วยไงวะ ดูดิ มันจ้องหน้ากับเพื่อนอยู่งั้นนะ เดี๋ยวลองดูครับ ช่วงจังหวะที่มันสับไปแล้วอ่ะ อาจจะช่วยได้ เดี๋ยวลองดู อ๋อนี่ครับคนจะมาช่วยคนหนึ่งอยู่ใกล้ มันช่วยยากนะเนี่ย ช่วยไงวะ ไอคนนั้นไปล่อข้างหลังแล้ว คือแบบตัวเลื่อยนี่ผมไม่อยากล่อเลยนะ ไม่อยากล่อมันเพราะว่ามันสับเราทีเดียวเราตายเลยอะ เอ้ยเรานอนเลยอะ มันอันตรายเกินไปอะ ดูดิครับมันเฝ้าอย่างเงี้ยช่วยไม่ได้ครับ sorry นะเพื่อนบ๊ายบาย ผมออกแล้ว มันช่วยไม่ได้ครับเพื่อนเขาเลือดจะหมดละ sorry sorry ครับ โอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับการรีวิวของวันนี้นะครับก็เดี๋ยวขอสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ Deja Vu เนี่ยพอเริ่มเกมปุ๊บมันจะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับโดยที่เราความสามารถของมันก็คือว่าเราจะเห็นเครื่อง generator หรือเครื่องปั่นไฟที่เรายังไม่ได้ซ่อมเนี่ยจำนวน2เครื่องเป็นเวลา8วินาที8วินาทีนะครับ แล้วก็ ส่วน Dark Sense เนี่ยก็คือเมื่อ ประตูทางออกมีพลังงานคือสามารถเปิดประตูได้แล้วเนี่ยก็คือเราปั่นเครื่องปั่นไฟจนครบตามจำนวนที่กำหนดจนที่ว่าเราจะสามารถเปิดประตูได้เนี่ย มันก็จะแสดงออร่าของ Killer ว่าอยู่ตรงไหนนะครับในช่วงเวลาหนึ่งนะครับทำให้เราสามารถหลบ ไปทางที่ไม่เจอ Killer ได้นะครับ โอเควันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ครับยังไงก็ลากันไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe Channel ด้วยนะครับถ้าเกิดถูกใจก็กด Like ให้ด้วยวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ